มาถึงเรื่องของวัคซีนนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนายกรัฐมนตรีพูดในสภานอกสภาบอกว่าวันที่ 7 มิถุนายนนะครับก่อนหน้านี้ท่านก็บอกว่าการฉีดวัคซีนเป็นวาระแห่งชาติ และวันที่ 7 มิถุนายนนี้เรามีวัคซีนฉีดแน่นอนใครลงทะเบียนผู้สูงอายุแล้วได้ฉีดแอสตราเซเนกา เมื่อวานนี้แอสตราก็ส่งมอบนะครับโทษทีบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์นะครับของไทย รับจ้างจากแอสตราผลิตวัคซีนส่งมอบให้กับบริษัทแม่คือแอสตราเซเนกาของอังกฤษในประเทศไทยแล้วก็ส่งให้กับทางกระทรวงสาธารณสุขของเรา ไปกระจายจำนวน1,800,000 โดสนะครับเมื่อวานนี้ทีมงานมีภาพขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ยนะครับก็กระจายวัคซีนไปเอาเป็นว่ายังไงที่ลงทะเบียนไว้ท่านได้ฉีดแน่นอนของแอสตราเซเนกาสำหรับผู้สูงอายุ ในขณะเดียวกัน ก็เราก็มีซิโนแวคนะครับซึ่งซิโนแวคของจีนนะฮะหลายคนอาจจะดูแคลนว่าของจีนไม่ดีเนี่ยนาทีนี้ต้องบอกว่าจีนไปดาวอังคารแล้วนะครับไม่ได้ด้อยกว่าอเมริกาที่เขาทำไฟเซอร์หรือทำโมเดอร์นาแล้วเราก็อยากจะได้ของเขานักหนาแต่เขาก็ไม่ขายให้เราเราก็ไปชื่นชมของเขาว่าของเขาดีแต่เขาไม่ขายบริจาคเขาก็ไม่ให้ ของจีนเราก็ไปว่าเขาไม่ดีด่าในสภาว่าเป็นวัคซีนด้อยคุณภาพสสก็ไปว่าเขาแล้วก็ฉีดวัคซีนตัวนี้แหละสสนั่นน่ะ แต่ก็ไปถึงเวลาก็ไปด่าเขาเขาทั้งขายให้และเขาบริจาคจีนนี่ให้บริจาคมา 500,000 แล้วนะ 500,000 โดสนะแล้วก็ขายคุณอนุทินบอกว่าเราจะได้จากซิโนแวคนี่ถึง17 ล้านโดส แล้วเราได้มาแล้วเนี่ยตอนนี้ประมาณ6 ล้านโดส นี่จากซิโนแวค และองค์การอนามัยโลกก็รับรอง นะครับเพราะฉะนั้น วัคซีนจะได้ฉีดกันอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ